คนไทยต้องได้ค่าแรงให้สมกับความเป็นมนุษย์ มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี 600 บาทต่อวันค่ะ นิสิตนักศึกษาที่จบระดับปริญญาตรี ต้องเริ่มต้นเงินเดือนที่ 25,000 บาทค่ะ เราจะช่วยประชาชนล้างหนี้ให้หมดไปค่ะ เราจะมีการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดในทุกจังหวัดที่พร้อม การคิดใหญ่ทำเป็นจะทำให้ประเทศของเราพี่น้องคนไทย มีชีวิตที่พลิกฟื้นกลับมาได้ราวปาฏิหาริย์ค่ะ เราจึงเปลี่ยนแคมเปญรณรงค์จากพรุ่งนี้เพื่อไทย เป็นคิดใหญ่ ทำเป็นเพื่อไทยทุกคนค่ะ นโยบายต่างๆที่พูดแล้วทำสำเร็จได้จริง เป็นสิ่งที่ อยู่คู่กับพรรคเรามาตลอด และแน่นอนค่ะ จะอยู่ต่อไปในอนาคตแน่นอน วันนี้นะคะ ดิฉันจะมากล่าวถึงวิสัยทัศน์ แล้วก็เรื่องต่างๆในปี 2570 ค่ะ นั่นก็คือปีที่ พรรคของเราได้เป็นรัฐบาลมาครบ 4 ปี พี่น้องจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ ทางด้านเศรษฐกิจค่ะ การบริหารของพรรคเพื่อไทยเราเน้นย้ำมาตลอด ว่าเราจะต้องลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ แล้วก็ขยายโอกาสให้พี่น้องประชาชน แล้วสิ่งนี้เองค่ะ เป็นสิ่งที่ถูกต้อง แล้วเราก็ให้ความสำคัญ และยังยึดหลักนี้ตามมาเสมอ จากปี 2566 ถึง 2570 นั่นคือระยะเวลา 4 ปี ประเทศไทยจะเติบโตมี GDP เติบโตเฉลี่ยปีละ 5% ทั้งๆที่ตอนนี้ค่ะ สภาวะของเศรษฐกิจโลกกำลังถดถอย แต่เราจะใช้คอนเซ็ปต์ที่ว่าการรดน้ำที่รากจะทำให้ต้นไม้งอกงามสวยงามขึ้นทั้งต้น ทั้งๆที่น้ำมีจำกัด และรากแก้วที่สำคัญของเรานั่นก็คือครอบครัว เราจะใช้ซอฟต์พาวเวอร์เป็นตัวดึงศักยภาพของคน 1 ครอบครัว 1 ศักยภาพ 1 ซอฟต์พาวเวอร์ เราจะบ่มเพาะ อบรม แล้วก็สร้างสรรค์ skill เหล่านี้ ให้ทุกคนต่อ 1 คนต่อ 1 ครอบครัว ได้มี skill ที่ดีขึ้น ได้มีการทำงานที่มีคุณภาพบ้างมากขึ้น เพื่อที่จะได้ค่าจ้างแรงงานที่ดีขึ้นค่ะ ความสามารถ skill เหล่านี้เมื่อเขาได้ upskill ของเขาขึ้นมาทำให้เขามีสิทธิ์มีรายได้ถึง 200,000 บาทต่อปี และเขาก็จะเป็นกำลังสำคัญในการหาเลี้ยงครอบครัวค่ะ 200,000 บาทต่อปี ประเทศไทยเรามี 20 ล้านครอบครัว เราจะสร้างทักษะงานสูงได้ 20 ล้านตำแหน่ง และรายได้เหล่านี้รวมกันถึง 4 ล้านล้านบาทค่ะ มากไปกว่านั้นในปี 2570 คนไทยต้องได้ค่าแรงให้สมกับความเป็นมนุษย์ มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี 600 บาทต่อวันค่ะ นิสิตนักศึกษาที่จบระดับปริญญาตรีต้องเริ่มต้นเงินเดือนที่ 25,000 บาทค่ะ เราจะนำวิธีการหารายได้ด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆเหล่านี้รวมกับรายได้ดั้งเดิมทั้งสองอย่างนี้คู่ขนานกันไปเพื่อที่จะเป็นการชำระหนี้ที่พี่น้องสะสมกันมาระยะเวลานานการชำระหนี้นี้ไม่ใช่แค่การพักหนี้นะคะแต่เมื่อเราเข้ามาทำงานให้ประชาชนเราจะช่วยประชาชนล้างหนี้ให้หมดไปค่ะขอจบด้วยเรื่องของการเมืองค่ะ ในปี 2570 กติการัฐธรรมนูญ จะเป็นประชาธิปไตยแบบเต็มใบ นายกรัฐมนตรีจะถูกเลือกโดยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรซึ่งมาจากประชาชนค่ะ จะมีการกระจายอำนาจการบริหารจากส่วนกลางสู่ท้องถิ่นมากขึ้นเราจะควบคุมเม็ดเงินต่างๆที่ได้มาจากภาษีประชาชนด้วยระบบคอมพิวเตอร์ชั้นสูงเพื่อตามหาเม็ดเงินที่ถูกเบียดบังไปและให้มั่นใจว่าภาษีที่พี่น้องประชาชนจ่ายได้กลับไปสร้างความสุขความเจริญให้พี่น้องประชาชนทุกบาททุกสตางค์ค่ะ